สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไหมไทย สุดเดือด ปม กกต.ฟันพิธา ลั่นถ้ามีม็อบ 1 ในนั้นจะมีผมอยู่ด้วย วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ไหมไทยหัวใจศิลป์ นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง โพสต์ เฟซบุ๊กถึงกรณี กกต.มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 3 ประกอบมาตรา 101 6 หรือไม่ ปมหุ้นสื่อไอทีวีจำนวน 42,000 หุ้น รวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ระบุว่า กกต.เจอกูแน่ แล้วจะให้พวกกูเลือกตั้งทำไมวะ อุบาทว์ ถ้ามีม็อบ 1 ในนั้นจะมีผมอยู่ด้วย และมันตลกตรงไหนรู้ไหมมาดำเนินคดีเรื่องพิธาถือหุ้นว่าขาดคุณสมบัติสสแต่คือก็ปล่อยให้เขาเป็นสสมา4 ปีแล้วอุบาทว์จริง อุบาทว์สุด งื้อสมอง ซุม กกน.อย่างไรก็ตาม หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ